สถานีโทรทัศน์ไทยพีบีเอสได้รับการจัดอันดับติด หนึ่งในห้า ของออฟฟิศที่มีความโดดเด่น มีความคิดสร้างสรรค์ในการก่อสร้าง จากเว็บไซต์ ไอเออร์เบิร์น สถานีโทรทัศน์ไทยพีบีเอสซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด สี่หมื่น ตารางเมตร ประกอบด้วยอาคารแนวราบผิวคอนกรีตเปลือยสีเทาอ่อน และเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว แบ่งเป็น สาม ส่วน ประกอบด้วยสำนักงานสิ่งอำนวยความสะดวก และสตูดิโอ โดยใช้พื้นที่สีเขียวเชื่อมต่อระหว่างอาคารทั้ง สี่ คืออาคารสำนักงาน อาคารจอดรถ สตูดิโอ และศูนย์การเรียนรู้ที่เปิดให้บุคคลภายนอกเข้ามาเรียนรู้ได้ด้วย ที่โดดเด่นที่สุดเห็นจะเป็นบันไดโถงในอาคารที่มีสีสันสดใส กระชากอารมณ์ให้รู้สึกคึกคักในการทำงาน
การที่เราเป็นพนักงานแล้วก็ได้มาอยู่ในออฟฟิศที่มีความร่มรื่นแล้วก็เป็นออฟฟิศสีเขียวด้วยนะคะก็ทำให้รู้สึกว่ามันทำให้เรามีพลังในการทำงานมากขึ้นอย่างเช่นเวลาเราอยากเขียนข่าวเราเขียนไม่ออกอย่างเงี้ยบางทีเรามานั่งใต้ต้นไม้เราจะสามารถที่จะเขียนบทได้เร็วขึ้นรวมทั้งออฟฟิศนี้นะคะยังมีโซนต่างๆไว้มากมายไว้ให้พนักงานใช้ที่จะผ่อนคลายความเครียดด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสหรือว่าห้องสมุดนะคะรวมไปถึงลานสนามหญ้าด้วยตรงนี้ก็รู้สึกว่าโอเคกับพนักงานถือว่าเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งค่ะที่ในหลายออฟฟิศในประเทศไทยที่ยังไม่มีแต่ว่าที่ไทย พี บี เอส ได้จัดหามาให้กับพนักงานที่นี่ค่ะ